สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ตัวเด่นของเราก็คือ แปด กับ หนึ่ง สาม กับ หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า นะ อย่าลืม แปด เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง สาม สอง สาม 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 ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า นะคะ ถ้าหกก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า นะ ถ้าหนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด เด้อ เก้าแปดสาม แปดสามหนึ่ง สามหนึ่งหก หกแปดสาม ห้าสามหนึ่ง หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อตามเลขเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด แปดหกหกแปด หนึ่งหกหกหนึ่ง นะ อย่าลืมสามหนึ่งหกเด้อ หกแปดสาม จับคู่เอานะถึงไม่เปลือง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ ระวังมันเบิ้ลสามสามเด้อ ถ้ามาเลขหามก็สามแปดสามนะ สามหนึ่งสาม สามห้าสามห้า สามหนึ่งสาม ห้าสามห้า แปดสามแปด เขาก่อยเพื่อนๆทุกคนโชคดี ศูนย์หนึ่งศูนย์ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ